Aun YangZing สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาให้ชมนะครับวิธีการใส่แม็กนะครับ อันนี้คือล้อแท้นะเอ็นไกเบามาก รัดด้วยยาง AD ศูนย์ แปด นะครับ Japan เหมือนกันนะครับ เบอร์นี้ สอง สี่ ห้า สี่ ห้า แปด นะครับนี่ ขั้นตอนการใส่ก็เนี่ยครับดูเลยนะครับตามนี้เลย นะครับ ไม่เป็นรอยครับการันตี โดยช่างผู้ชำนาญงานคือผมเองครับใส่เองให้ลูกค้าเลยครับ นี่นะฮะ ใส่เสร็จดูลาย rotation อะไรเรียบร้อยเสร็จก็นะครับ เติมลม นะ ดูความเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ fitment สวยนะฮะยาง ยางตัวนี้ สอง สี่ ห้า สี่ ห้า แปด นะครับ รัดด้วยแม็ก แปดจุดห้า นะฮะแก้มนะครับ ตึงๆเลยนะครับ ดู fitment สวยนะ ไม่ดึงแก้มนะครับ นี่ดูกันเลย สวยนะครับ ลงตัวเลย ครับ แล้วก็หลังจากที่เราใส่แล้วนะ ก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เช็คลมรั่วไปด้วยนะครับ เผื่อมีลมรั่วว่าตรงไหนรั่วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาถ่วงนะครับ นะครับ ถ่วง คือถ้าเป็นล้อพวกนี้ก็ถ่วงง่ายนะ อันนี้เราถ่วงลงศูนย์ทุกตัวนะครับ นี่นะฮะ ลงศูนย์ทุกตัวถ่วงง่ายครับ หลังจากที่ถ่วงแล้วนะ เราก็ใส่ ฝาครอบนะครับ แล้วก็จัด ใส่ ให้ถูก ตำแหน่งของล้อได้เลยนะ อันนี้ก็ล้อขวา เพราะล้อเป็นล้อตอน rotation นะฮะ ก็ต้องดูดีๆนะ นะครับ นี่แล้วก็หมุนเกลียวด้วยมือก่อนนะครับ กันปีนเกลียว แล้วก็ตามด้วย ปืนลมเบาๆนะครับ นะ หลังจากนั้นก็นะครับ ดูความเรียบร้อยเนาะเนี่ย fitment สวยเป๊ะ นะ นี่ให้ชมกันนะครับ ยาง และแม็กนี้ Import มาจาก Japan เลยนะฮะ มีสองจุ๊บนะครับ แนว circuit นะ นี่ Made in Japan นะครับ หลังจากที่เราใส่ล้อเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องปอนตามด้วยนะครับ ผมนี่ดูเลยครับ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เตรียมส่งงานลูกค้าครับผม ก็นะ เสร็จเรียบร้อยปอนเรียบร้อยจ่ายตังค์กลับบ้านได้ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าหลายๆท่านที่แนะนำนะครับ ยาง AD ศูนย์ แปด นะครับ Japan ครับ ต้อง Aun YangZing นะครับ หลายๆท่านก็มาใช้บริการ เยอะนะครับ ฝากด้วยนะครับผมร้าน Aun YangZing สมุทรปราการนะครับ อยู่ เส้นสุขุมวิทนะฮะ ก่อนถึงช้างสามเสียนนะครับ มุ่งหน้าไป ปากน้ำครับผม ฝากด้วยนะครับผม สวัสดีครับ